สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาชมไฟประดับสวยๆในงานสวนสนุกนะครับ จัดโดย MK39 ครับผม สวยงามมาก ชมไฟสวยๆแล้วไฟประดับปลายทาง สวยๆเลยนะครับ ไฟประดับสวยๆนะครับ งานวันปิยมหาราช ครับทุกคน สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้3ชั้นนะครับ3ชั้นหมุนไฟพวงหมุนนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้ ข้างในเสียงเพลงเยอะมากนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับก็ออกมาถ่ายข้างนอก เอาบรรยากาศโดยรอบให้ทุกคนได้ ชมนะครับ นี่ครับวันที่ 20 ถึงวันที่ 29 นะครับ ชมในป้าย ไฟสวยๆเลยนะครับทุกคน ที่ตลาดอิ่มเอมนะครับ ชมนะครับไฟประดับสวยๆนะ ไปแล้วนะครับทุกคน ก็เอาบรรยากาศให้ชมนะครับ ให้ชมนะครับ ไฟประดับสวยๆงานสวนสนุก ที่ตลาดอิ่มเอมนะครับจัดระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 ตุลาคมนี้นะครับวันนี้ก็พบกับบังนัสฟิวเจอร์แบนด์นะครับ กำลังเล่นแล้วนะครับตอนนี้ ก็เป็นงานสวนสนุกนะครับวันที่ 21 ก็กิ่งแก้วโคราชนะครับ แล้วก็อาร์มชุติมาวันที่ 22 23 สาวแหล่บ้านนานะครับ วันที่ 24 นะครับมนแคนแก่นคูนนะครับ วันที่ 25 หนุ่มหนุมานนะครับวันที่ 26 ไม้เลื้อยนะครับวันที่ 27 มหาหิงวันที่ 28 ลูกแพรนะครับ ก็เอาบรรยากาศ โดยรอบมาให้พี่น้องได้รับชม นะครับ เป็นภาพแนวตั้งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้ถ่ายแนวนอนนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับ ขอจบบรรยากาศ ให้ชมไฟประดับ ก่อนเข้างานและภายในงาน สวนสนุกไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ